หนึ่งข่าวดีและหนึ่งข่าวร้ายของเทรนด์การตลาดออนไลน์ปี 2023 รู้ก่อนปรับตัวก่อนค่ะ เอาข่าวร้ายก่อนก็แล้วกัน ข่าวร้ายก็คือต่อไปนี้คลิปของเราจะมีโอกาสน้อยมากๆ ที่จะเป็นไวรัล มีผู้ชม 1 ล้านวิวหรือ 10 ล้านวิวเหมือนยุคแรกๆ เพราะคนเข้ามาเล่นเยอะ คนมีตัวเลือกเยอะ และแต่ละแพลตฟอร์มจะไม่ได้ส่งคลิปเรามั่วๆอีกต่อไป เขาไม่ต้องการให้คนเบื่อแพลตฟอร์มของเขา ดังนั้นเขาจึงส่งคลิปเราไปให้กับคนที่สนใจหรือกลุ่มเป้าหมายนั้นจริงๆ แต่ในข่าวร้ายก็ยังมีข่าวดี ข่าวดีคือยุคต่อไปเป็นยุคของ micro influencer นั่นก็คือคนที่มีผู้ติดตามหลักพันจนถึงหลักหมื่น จะเป็นที่ต้องการของตลาดออนไลน์ คนที่เขาจะจ้างนักรีวิวสินค้าหรืออินฟลูเอนเซอร์เขาจะจ้าง micro celeb อย่างเราๆ ดังนั้นถ้าเราอยากให้เงินไหลเข้ามาหา เราต้องทำช่องของเราให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย เราต้องเลือกเลยว่าช่องเราจะทำอะไรตอบโจทย์คนกลุ่มไหนวัยไหนเพศไหน 2. เลือกแก้ปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งแบบเฉพาะเจาะจง ตั้งเป้าตั้งใจแก้ปัญหาให้เก่งเรื่องใดเรื่องหนึ่ง จะทำให้คนมองว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญรีบปรับตัวด่วนด้วยรักครูซินดี้ค่ะ